อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ช่วงบ่ายก็มาเรียนอิสลามศึกษากับครูลีฟนะครับ ก็คิดถึงเด็กๆทุกคนนะครับ จากที่สอนไปแล้วเราสอนเกี่ยวกับคำ ในภาษาอาหรับนะครับ ว่าจะใช้ในโอกาสไหนคำที่เราเรียนไปแล้วก็มีบิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมบิสมิลลาห์ อ่านะครับ ก็เราพอรู้แล้ว วันนี้เราก็จะมาเริ่มคำใหม่กันคำว่าอินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ใช้ในโอกาสไหน อ่ามีใครรู้บ้างครับอินชาอัลลอฮ์ใช้ในโอกาสว่า เอ่อแปลว่าหากอัลลอฮ์ทรงมีพระประสงค์หมายถึงการมอบหมายทุกๆสิ่งที่มุสลิมต้องทำในอนาคต ไว้กับ พระองค์อัลลอฮ์ พระประสงค์ของอัลลอฮ์นะครับ ก็ อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า และเจ้าจงกล่าว และเจ้าจงอย่ากล่าวสิ่งใด ว่าแท้จริงฉันจะทำในวันพรุ่งนี้เว้นแต่ อัลลอฮ์ทรงพระประสงค์ จง รำลึก ถึงพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเมื่อลืมและจงกล่าวว่าบางทีพระผู้เป็นเจ้าของฉันจะทรงชี้แนะแนวทางที่ต้องกว่านี้ให้แก่ฉัน มีผู้ถามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องของชาวถ้ำ อัศฮาบุลกะฮฟีท่านนบีตอบว่าพรุ่งนี้ฉันจะมาตอบท่านโดยไม่กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ทรงมีพระประสงค์หลังจากนั้น ไม่มี หลังจากนั้นไม่มีการประทานอัลกุรอานลงมาแก่ท่านนบีเลยถึงสิบห้าวัน ต่อจากนั้นพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานเรื่องราวเกี่ยวกับชาวถ้ำให้กับท่านนบีและตามด้วยอายะนี้ เพื่อเป็นการชี้แนะมารยาทที่ควรกระทำเมื่อตั้งใจจะทำสิ่งใดให้มอบหมาย สิ่งนั้นแก่พระองค์อัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งเรื่องลี้ลับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับคือกล่าวคำนี้ใน ที่จะมาในอนาคตนะครับ ลูกน้อยสงสัยใจคิดอยากรู้กล่าวคำคุ้นหูอินชาอัลลอฮ์ ได้ยินคุณย่าพูดว่าพรุ่งนี้จะทำแป้งจีอินชาอัลลอฮ์ คุณพ่อนัดฉันวันเสาร์วาดเขียนระบายสีเทียนอินชาอัลลอฮ์ หน้าต่อไปนะครับ คุณแม่ผู้ชวนเข้าสวนกันไหมจะปลูกกล้วยไม้อินชาอัลลอฮ์ ปลูกกล้วยไม้นะครับ จึงถามแม่ขาใครใครเหล่านั้นทำไมกล่าวกันอินชาอัลลอฮ์ เริ่มสงสัยแล้วทำไมถึงกล่าวกัน คุณแม่ตอบว่าถ้าพูดจะทำเราต้องกล่าวคำอินชาอัลลอฮ์ถ้าจะทำในสิ่งที่อนาคตต้องกล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์ กำหนดพระเจ้าเรานั้นไม่รู้ นอกจากพระผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งเดียว ความคิดสมหวัง ดังใจแน่นเทียว แน่นอนข้องเกี่ยว อัลลอฮ์ประสงค์ อ่าก็ นิทานก็จบลงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าคำว่าอินชาอัลลอฮ์เราใช้ตรงไหน คือมุสลิมจะมอบหมายการงานทุกอย่างกับอัลลอฮ์ ในเรื่องอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ เราก็กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ก่อน แล้วก็ถึงจะกล่าวไป ถึงจะพูดว่าเราจะทำไปนะครับ ก็ขอจบนิทานเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์